เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้ด้าเลือกไม่ทันสวยแล้วค่ะวันเดอร์ไม่เจอ เกิดมาไม่เคยเล่นซิปเลย ไปดิ โอ้ยแบกแบก ไปลุยกันครับ เออ ด้า main carry เพื่อนขอเล่นเอลสู่ เออ แล้วด้าไปอะไรเล่นอะไรวะเนี้ย แล้วใครป่าล่ะคะอ๋อโอเคค่ะ โอเคค่ะ คนล่างจะป่านะ ไอ้ด้า support นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้ด้าเลือกไม่ทันสวยแล้วค่ะวันเดอร์ไม่เจอ เกิดมาไม่เคยเล่นซิปเลยสวยแล้วไม่ทันแล้ว อันเนี้ยบันเทิงแน่เลยอ่ะไม่ว่าแล้วหาวันเดอร์ไม่เจอป่าหยิบวันเดอร์ตามสภาพเด้อตามสภาพเด้อ carry เขาไม่ได้จับวันเดอร์ก็ไม่ได้จับได้หาละงานนี้เล่นซิปโชว์พี่โต๊ดเหรอนั่นโอ้โหมันเลือกได้นะหนึ่งคือถมน้ำลาย อมแล้วก็กิ้ง กิ้งคือ skill สามโอ้ยสภาพ อ๋อบ้วนใส่ creep แล้วมันก็จะยิงยิงไปโดน damage ที่ creep ด้วย โอ้ยซิปตาแรกของ AIRADA เฮ้เฮ้เฮ้ช่วงมันเจ็บอยู่ตีได้ค่ะตีได้ ช่วยกันตีนี้
Nope.
อมใครวะ อมใครวะ มันกิ้งเข้าบ้านเลย มันไปไหนวะเอ้ยมันเลี้ยวไม่ได้ ไอ้ด้าไม่มีกิ้งเด้อไอ้ด้าไม่มีกิ้งเด้อไอ้ด้ากิ้ง ไอ้ด้ากิ้งทะลุบ้านเข้ามาแล้ว เออทูเลนนะทูเลนเตรียมจะเข้ากลางนะครับ ระวังนะเขาพุ่มเข้าพุ่มเนี่ยเขาอยู่พุ่มเนี้ย มาหลอดกับทูเลนอยู่แอลซ้ายค่ะ ระวังนะระวังนะร่วงลงไปล่างค่ะ พี่หมีแพนด้าร่วงลงไปล่างครับ เอลสุไอด้าโดนมาหลอดลุมอยู่ อ้าวลงไปแล้วอ้าวออกทำไมเอ้า ขอร้องหน่อยเด้อเลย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  นี่ไม่รู้ทำอะไรวะ อมคีบไปปล่อยเหรอ อย่างนี้เหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่หยุดแล้ว ไม่เอาไม่เอาพี่พี่วันเดอร์
Nope.
โอ้ยกลับมากลับมาเลยเลยเลย โอ้ยทำอะไรได้วะเนี่ย นี่นะแอลซ้ายสามตัวเด้อ มีด้วงด้วยเด้อระวังนะ เอ้าเพื่อนเพื่อนก่อน ว่าอย่างน้อยก็แบบพออยู่รับ damage ให้เขาเลย
Nope.
นี่นี่ไปเลย อะไรนะ อย่า อย่า อัดยากอ่ะ คนเล่นมันเก่งอ่ะ ไอ้น่าจะ damage อะไรไปสู้กับมาหลอดมาเพื่อนสู้ๆนะเพื่อนรีบจบอะทรมานวะ โอ้ยโอ้ยติดแง่โอ้ยโอ้ยพอ
Two thousand years later.
เอาเอลสูไปโอเวอร์กลางวงได้ไหม ไปไหนวะ ไปดิ อมไปไหนวะ โอ้ยหยุดหยุด
Hey! Hey!
โอ้ยแบกแบก เออทำดีมากพี่ทันเดอร์ทำต่อไป
Two thousand years later.
ช่วยช่วย carry ช่วยเพื่อนตี dark หน่อย เดี๋ยวไอ้ด้าโซนให้ ปลอดภัยครับ ปลอดภัยครับ และทุเลนอยู่กลางครับ โอเค แยกย้ายนะ วิ่งได้ไหม ล้างล้างล้างแล้วล้างแล้ว ตีธรรมดาก็ได้วะเล่นไม่เป็นอ่ะ นี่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 แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่สตันตีนี่แน่นี่แน่ ยิบหมดอ่ะ แบบว่าเลือกตัวไม่ทันไปตัวไหนมันก็ไม่ไปเนาะมันมาตัวซิกเนี่ย โอ้ย ตายแน่เลย มันกันในกันในกันในเติมเลือดกันในพี่แพนด้าน่ะเอลอะไรวะล่างนะจบได้นะ ได้ dark อันนี้ก็จบได้แล้วมั้งคะ ไอ้ด้าต้องไปโซนให้เพื่อน โอเคได้ dark แล้วจะไม่โซน dark หรอให้ offlane แยกข้างล่างคนเดียวก็พอแล้วเราโซน dark กันเถอะ เดี๋ยวเสีย dark ฟรีนะเนี่ย มาครบยัง มาหลอดยังไม่ช็อกนะคะ ไอ้ด้ามาอยู่เลยข้างหลังเขาว่าไอ้ด้าเป็น sup นี่วะ อ้าวกินคีปไม่มีแต่ dark ตัวนี้มันเดินเข้าป้อมใช่ไหมอะ เอ้ยแตกโอ้ยด้าได้เล่นตัวใหม่สักทีนึง
Hey!
เอา dark ขาย ยอนคือแรงมากเลย โอ้ยอยากจบ โอ้ยอยากจบตีบ้านนั่นเลย <laughs> ตีบ้านเลย โอเค ได้เริ่มใหม่สักทีนึงเล่นไม่เป็น ไอ้ด้าเชิญผมแล้วรับเข้ากลุ่มแล้ว ครับผม เหนื่อยก็จะจบได้ เอ็ม วี พี ชนะเล่นต่อเด้อ นานซะด้วยเล่นไม่เป็นน่ะ โอ้ชนะได้ไงอ่ะเพื่อนๆเก่งจังเลยอ่ะตายแค่ห้าตัวเนาะ